Set Piece Taking ลูกตั้งเตะ หมายถึง ค่าพลังที่บ่งบอกถึงความแม่นยำของผู้เล่น ในการเล่นลูกตั้งเตะ รวมทั้งยิงฟรีคิก และยิงลูกจุดโทษ และก็ลูกเตะมุม วิธีดูค่าพลังที่บ่งบอกว่านักเตะคนไหนมีพลังในการเล่นลูก set piece สูง เมื่อเราได้เล่นลูกตั้งเตะ ให้เลือกกดหยุด จากนั้นกด select Kicker แล้วเลื่อนดูค่าพลัง หากเลื่อนดูค่าพลังแล้วใครมีพลังสูง คนนั้นก็จะเล่นลูก set piece ได้ดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว การที่จะเล่นลูก set piece ให้ดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าพลังของนักเตะเสมอไป แต่ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน หมั่นสังเกตว่าเราควรจะเล่นยังไงกับลูกตั้งเตะในจังหวะนั้นๆ การเล่นลูกเตะมุมก็มีความหลากหลายมาก มีการตั้งค่าให้ผู้เล่นอีกคนขึ้นมาช่วยทำสกอร์ได้ด้วย มีวิธีการเปิดบอลลูกเตะมุมได้หลากหลายวิธีในการช่วยจบสกอร์ ส่วนลูกจุดโทษ ผมไม่คิดว่าค่าพลังการยิงลูกจุดโทษ มันจะไปเกี่ยวมากนัก แต่จะเป็นการเดาใจระหว่างทั้งสองฝ่ายมากกว่า แต่มันมีสกิลเสริมในการช่วยยิงลูกจุดโทษ ที่เพิ่มโอกาสในการยิงเข้าประตู อาจจะมีบางครั้งที่ผู้รักษาประตูสามารถพุ่งรับบอลได้ถูกทาง แต่ก็ไม่สามารถรับลูกจุดโทษได้ เนื่องจากสกิลช่วยยิงลูกจุดโทษ หากดูภาพรวมแล้ว คุณสมบัติของพลัง set piece นั้น เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งในการวางบอลได้อย่างแม่นยำ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีใครสนใจค่าพลังนี้มาก อาจเป็นเพราะโอกาสที่จะได้ใช้ค่าพลังนี้ มีโอกาสน้อยที่จะได้ใช้ และการที่จะได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมนั้นยาก ที่จะได้เห็นผลลัพธ์ ซึ่งทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจค่าพลังนี้เลย